สวัสดีครับ พบกับเราในช่องพลายเลิศลักษณ์นะครับ นี่ก็ที่พาน้องเลิศลักษณ์ออกมาย่างเหรียญนะครับมื้อนี้ ย่างไปใส่น้อนี่เนาะ ย่างไปใส่น้อนี่เนาะ โอ้คัน ย่างมาถูต้นไม้ได้ครับมาต้นมาถูต้นไม้เฮียนพี่บัวบานนะครับนี่ พูนครับย่างทั่วแล้ว ถอยลูกถอยถอย ถอย ไปเซโน่นี่หืมน่ารัก ไปใส่ลูก ไปแล้วครับบุกป่าบุกดงไปแล้วครับคุณ ถอย ถอย ไปย้ำให้ยังของเพิ่นนั่นถอยลูกถอยถอยมาปะ ถอยมา ถอยมา เดะ มา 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 ขั้นครับมันนี้บ่ได้ถูให้ครับมันนี้ ผมกำลัง กลับจากโรงเรียนครับ กำลังปิดเทอมครับมันนี้ สอบเสร็จผมก็ฝากขี่รถมาเลยครับนี่ อย่าน้องแล้วรักคิดฮอด โอ้ พี่บัวเห็นหยังน้อเนาะเสียงดังไปยังแห้งเลย อือ คือสิคันแห้งครับมื้อนี้ อือเบิ่ง อืม อืมเป็นอีหยังเนาะฮึ อือ ถอย ถอยมาถอยถอยมา อือ อือเป็นหยังล่ะอือ อือ อือเป็นหยังล่ะอือ อือ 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 ตาตีมาก่อนแล้วครับตาเหลือกบักคักเลยครับนี่ ยานหมาครับ โอ้ พี่อุ่นคือว่าคัดให้หนูแน่ เอาแล้วครับเริ่มเด็ดดินแล้วครับ อือ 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 อือลากหญ้าพี่บัวบานกินอีกแล้ว อือ ลงไปยังลูกหืม ถอย ถอยมา โอ้ได้ลิ้นหลุมเอียงน้อนี่ เอาละ เอาละเอาละ เอาละ ปะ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  ปะปะลูกปะปะปะมวยปะปะมวยถอยมาถอยมามานี่มา ตื่นหรือยัง มานี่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  แว่ไปใส่นั่น ไปใส่ โอ้ยไปเล่นกับพี่ชินใจบ่นี่ ถอยเลยลักถอย ไปแล้ว ย่างไปซ้าย โอ้ฝุ่นพี่ชินใจห่าวครับโอ้ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ นี่ครับน้องหลัก มาเล่นน้ำไผ่น้อมาเล่นน้ำพี่ชินใจมาเล่นน้ำไผ่น้อนี่เนาะ วาย กำลังเลิกเรียนครับ เรือ เขาบ่ได้ซ้ำฮิว บ่มีทางเขาซ้ำ กำลังเลิกเรียนครับ ครับ แอะ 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 พุ่นพี่ชินใจเป็นยังพุ่นครับพุ่น ฮึ อ้าอยากเข้าไปเล่นน้ำเขาที่เนาะเขาบ่ได้ซ้ำ อ่าเขาบ่ได้ซ้ำ เครียด เรื่องเล็กน้อยเครียดครับนี่เขาบ่ได้ <laughs> อยากไปเล่นน้ำพี่ชินใจครับ เออ เออเครียดละ ไปละย่างไปใส่นั่น ไปละ ตีดิดตีดิ ตีดิดตีดิดตีดิ ย่างไปใส่เนาะ อย่าไปสักของเพิ่นเด้อลูก โอ้อยากมาเล่นกับพี่ชินใจ หาทางเขาครับนี่ หาทางเขาอยากมาเล่นกับพี่ชินใจครับนี่ โอ้พี่ชินใจก็อยากเล่นน้ำน้องน้องเขาไปหาบ่ได้ครับ เด็กหน่อยขี้ดื้อครับนี่ เขียนอะไรวะเขาไปหาเขาบ่ได้ ไปละ ไปละ ไปแล้วหาทางเขาบ่ได้ยังไงย่างกลับที่เนาะ <laughs> ไปแล้ว อ่าเดี๋ยวลากถอย ไปเวียน
แนมหนากันเด้อล่ะ
<laughs> มานี่มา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  นี่มามา ยังเป็นหาทางเขาครับ อยากขับไปน้ำเขาเสร็จแล้วหาทางเขาเขาบ่ได้ซ้ำฮิว เขาบ่ได้ซ้ำ เดี๋ยวเพิ่นสิหาแนวทางปีนครับทางปีนเขาครับ ขอบ่ได้ต่ำคือบันน้องดาวดิ ขอบ่ได้ต่ำดิลูก ไปถอยลูกถอยเห็นเขาเก็บขยะก็ลูก ไป
กินหยาดีแถวว่า
ไป
บัวนี่เหยียบทิมหมด
<laughs> มานี่มามามาเก็บมา ไปไปมานี่มา เร็ว มานี่ เร็วอยู่พุ่นพุ่นพุ่นทางเขาอยู่พุ่นลูก เร็วเร็วเร็วทางเขาอยู่พุ่น พุ่นอ่ะทางเขาอยู่พุ่นเวียน ทางเขาอยู่พุ่นเวียนไป ยังหาทางเขาครับ <laughs> หาว่าท่านพ่ออยู่ครับทางสีเขา ทางสีขาวไปเลยครับพี่บัวบานครับพี่ชินใจครับหาทางเขาว่าอะไรครับ อีกหน่อยขี้ดื้อ หาทางเขาว่าอะไรครับ เบียนมานี่มาเบียนนะปะถอย ถอย เนาะถอยให้เพิ่นเก็บขยะก็ลูกมานี่มามามา พุ่นน่ะพี่บัวอยู่พุ่นพุ่นน่ะลูก มาเรียนนะพี่บัวมามามา มาเร็ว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 มา มานี่มามา มา ยังมา มาเร็วเออมา ยังมายังมาเร็ว ยังมา เออยังมา โอ้ ขอโทษขออภัยเลยครับที่พลาดมันบ่นี่ครับโอ้หุ่นพี่บัวเป็นยังน้อหุ่น ไปแล้วไปแล้วได้ยินเสียงพี่บัว ได้ยินเสียงพี่บัวบานไปแล้วครับ ไปแล้ว ตะเอ๋ พี่บัวให้ผมก็ไปเล่นน้ำแน่ พี่บัวให้ผมเข้าไปเล่นน้ำแน่ครับ อยากเข้าไปเล่นน้ำเขาที่นอน อ่าเข้าไปว่าได้ซ้ำ อือ อือ เข้าไปว่าได้ซ้ำ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปว่าได้ซ้ำเออผุนพี่บัวนอนถ่านละผุน เออผุนพี่บัว พี่บัวว่าเข้ามาแม่เข้ามาแม่ เอออยากเข้าไปเล่นน้ำเขาเข้าไปว่าได้ซ้ำ เออบึงพี่บัวนอนถ่านละผุน พี่บัวปานนอนถ่านละครับ เออ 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 ปุ่นปุ่นปุ่นเป็นก้าวสิปีนคอกปาด ปาดเป็นก้าวสิปีนหอดคอกเขา ขาหอดบ่ล่ะ อืมนั่นล่ะขาหอดบ่สิปีนคอก ออกไปตามคือบ้านน้องดาวดิ ปะปะปะถอน้ำไหมลูก อย่านั่งกลับไปจนได้ครับ <laughs> กลับไปว่าได้ซ้ำ อีกลับไปว่าได้ซ้ำ อ่า อยากไปเล่นกับพี่บัวบานกลับไปว่าได้ครับนี่ เอ้ยน่าสงสาร เอ้ยน่าสงสาร เออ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  เออ ปุ่นขาหน่อยเพื่อนจะปีนคอกนะครับปุ่น อ่า เออ เอออยากเข้าไปครับเข้าไปบ่ได้ เออเออ เออ เออ เครียดครับเข้าไปบ่ได้ เออนิดหน่อยเครียดครับเข้าไปบ่ได้ครับ เออพี่บัวบานก็อยากให้น้องเขาไปเล่นน้ำครับ ป้าบัวบานป้า อ่าบึงพี่บัวบานดึงสูน้องไปแล้วครับ บึงพี่บัวบานดึงสูน้องไปแล้วครับคุณ โอ้ ป้าบัวบานป้าลูกป้า นี่ เออสีปีนคอกแล้วครับผม เฮ้อ ว้ากอกสูงกว่า อ่ากูกสวงไอ้ คอกสูงกว่า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากติดตามช่องพลาย เลิศลักษณ์ด้วยนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะครับ ก็ขอบคุณโครงการโคชอาณาจักรนะครับ ที่ได้ให้ที่อยู่แม่นิโคกับน้องเลิศลักษณ์นะครับ ก็ขอบคุณพี่เสือพี่สิงห์ครับที่ได้ทำช่อง YouTube ให้กับน้องเลิศลักษณ์นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ว้าเฮ้อเฮ้อ เฮ้อ รัก สวัสดีครับเออ